โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MP Diary นะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม TheCrew2 นะครับคลิปนี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะครับก็วันนี้นะผมก็ได้ฟาร์มเงินมา ได้มากี่บาทวะได้มา1,200,000 กว่าบาทเลยนะครับก็ที่จริงมันฟาร์มได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมก็แบบไม่ค่อยว่างฟาร์มด้วยไงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันติดหลายอย่างนะครับคือแบบบางทีก็หลุดโค้งบ้างบางทีก็ชนพวกรถ AI บ้างนะครับก็เลยแบบบางทีก็หงุดหงิดไงก็เลยแบบ ช่างแม่งเอาแค่นี้พอนะครับผมโอเคป่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปออก เจ้า CBR 1000 SP กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้จะเอาเป็นรถคันไหนไปดีนะครับ ผมว่าเอา H2 ไปไหมH2 เรายังไม่เคยขี่เลยนะครับ เอา H2 ไปดีกว่านะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้วาร์ปมาใกล้ๆร้านขายรถแล้วนะครับก็พอดีถ้าขี่จากบ้านมาในแบบพรุ่งนี้ <laughs> แหละถึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอ mark ก่อนนะครับ ก็พอดีร้านมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมขอเซตเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่า ขี่ออกทริปไปเลยก็แล้วกันนะครับ ขี่ไปออกรถใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราต้องขับเป็นมุมมองนี้นะครับผมมันถึงจะสมจริงหน่อยนะครับ โอเคเข้าเกียร์ไปเลยนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้า H2 นะครับมา ขี่ในคลิปนี้นะครับผม เสียงแบบลั่นๆเลยนะครับ รอบตัดนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ แรงแรงแรง โอ้โหตอนนี้ไปแล้วครับโอ้ยโอ้ย โอ้โหไม่ได้ดูทางเลย เชนเกียร์ก่อนเชนเกียร์ลงก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เลยทาง <laughs> เลย ปัดโธ ไม่ได้ดูทางเลยนะครับ เล่นมุมมองนี้มันก็จะยากๆหน่อยนะครับแต่ก็มันเพื่อความสมจริงนะครับผม เราจะเล่นเป็นมุมมองนี้แหละ ไปแล้วครับตอนนี้ ตัดทุกเกียร์ครับ โอเคข้างหน้ามีโค้งครับผ่อนก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปค่อยๆไป H2 นี่แรงจริงนะผม เกียร์หนึ่งครับตัดที่140อุ้ย เรียบร้อย <laughs> ชนนะครับผม เนี่ยครับเวลาชน AI มันไม่ถอยให้เรานะครับมันจะจอดนิ่งเลย <laughs> อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ ป่ะไม่เป็นไรเราค่อยๆขี่ไปดีกว่า พอดี รถมันเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าทางเกมเขาอัปเดตรถเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะครับ เมื่อก่อนที่ผมเล่นแรกๆรถมันไม่ค่อยเยอะแบบขนาดนี้เลยนะ อุ้ยเสียงมีเสียงเทอร์โบด้วยนะครับ เสียง supercharge นะผม H2 จะมี supercharge นะครับ รอบตัดไปที แล้วก็ขี่ไปเพลินๆนะผม โอเคโค้งข้างหน้า อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะถ้าใช้แป้นพิมพ์ก็จะถนัดหน่อยนะครับอันนี้ใช้จอยเล่นนะครับ มันก็อาจจะอุ๊ย ใครแม่งมาชนท้ายผมวะ อ้าวไอ้นี่หาเรื่องเหรอ อะไรอะไรอยู่ดีๆมาชนท้ายผมเฉยเลย โอ้โหวันนี้เป็นวันดีนะผมไม่อยากมีเรื่องนะผม วันนี้เป็นวันดีที่เราจะได้รถใหม่นะครับ ไม่อยากจะมีเรื่อง ไปเราขี่ของเราไปนะครับปล่อยมันตามตูดมาก็แล้วกัน มันตามผมมาว่ะ หาเรื่องเหรอเพื่อน อุ้ยอุ้ยผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยเชนเกียร์เชนเกียร์ อะไรเอ้า ไอ้นี่มันขับกวนตีนว่ะ ไปผมซิ่งหนีก่อนนะครับ ไม่อยากจะมีเรื่องนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่เหมือน GTA ไงมันลงจากรถไม่ได้นะครับ ผมซิ่งก่อนละตอนนี้ โห200กว่าเฮ้ย เรียบร้อยชนอีกละ รถมันเยอะอ่ะ เฮ้ยที่มันเป็นรูปคนนี่มันคืออะไรวะ อย่าบอกว่ามีตำรวจด้วยนะ เกมนี้มันเล่นออนไลน์ได้นะครับเราสามารถชวนเพื่อนไปออกทริปได้นะครับ เกมนี้ก็มีที่เที่ยวหลายที่นะ ผมก็อยากชวนทุกคนมาเล่นนะครับ ถ้ามีคนในช่องเราเล่นเยอะผมก็อาจจะสร้าง Discord มาพูดคุยกันนะครับชวนกันออกทริปได้นะครับ สามารถสร้างตี้ได้นะแต่ผมสร้างไม่เป็นอะสร้างตี้ โอเคโค้งข้างหน้า ค่อยๆไปค่อยๆไป ไอ้นั่นมันไม่ตามผมละ ใช้จอยเล่นมันจะสนุกกว่านะแต่ว่ายังผมไม่ค่อยถนัดว่ะ เดี๋ยวใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็คงจะชินแหละมั้ง โอเคโค้งข้างหน้า ไม่รู้ทุกคนจะมึนหัวหรือเปล่านะเล่นมุมมองนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบชน เกือบชนไปแล้วเมื่อกี้ โอเคเราใกล้ถึงร้านแล้วนะตอนนี้ ถือโอกาสมาขับรถเล่นด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคพอหน่อย ว่าไงเสียไหมจะมาออกรถเฮ้ยเดี๋ยว ผิดทางนี่หว่า ผมมาผิดทาง อ้อมกลับไปก่อนมันต้องเข้าข้างหน้านี้มันต้องตรงเข้าไปมันจะอ้อมมาทำไมวะ อยู่ข้างหน้านี้ สิ่งเข้าร้านเลยครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับผมเป็นไงครับในรถของเราจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโอ้โหกูฟาร์มเงินตั้งนานเพื่อมาซื้อเองเลยนะ เจ้า CBR 1000 SP แต่ยอมรับเลยนะครับว่าเขาทำรถออกมาได้สวยมากเลยนะเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดู นี่เป็นไง ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับแต่ถ้าเอาไปขี่จริงๆแม่งไม่ออกหรอกไฟหน้ากับไฟท้ายเนี่ย เอาไปขี่จริงๆมันไม่ออกนะ ไม่รู้ทำไมนะครับนี่ครับตัวรถเดิมๆนะอันนี้แบบยังไม่ได้แต่งเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ เขาเรียกว่าตัว SP อะไรสักอย่างแหละ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันสีมันจะแตกต่างกันนะ แต่แข้งทองนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ เงิน 1,200,000 กูฟาร์มมาเพื่อจะเอามาเอาเองเลยนะเจ้า SP จัดเลยแล้วกันนะครับรวยเกิน 500,000 โอเคมีให้เลือกแค่สีเดียวครับสีแดง แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนแม็กได้นะครับ เราจะเอาเป็นแม็กสีอะไรอันนี้มันเป็นแบบของแถมให้รถเลยนะ เราไม่ต้องไปแต่งเองนะครับ เฮ้ยแม็กดำมันสวยไหมวะ แม็กดำกับแม็กแดง ผมว่าแม็กเดิมสวยกว่านะครับ โอเคแม็กนี้แหละ ราคา 560,000 นะครับ จัดไป เงินผมแม่งลดหวบเลยนะครับ <laughs> เหลือ 600,000 ฟาร์มมาตั้งนานที่จริงมันมีให้เราลองรถด้วยนะครับแต่ผมไม่ลองนะครับ เฮ้ยใครวะเนี่ยโผล่มา2คน เป็นไงนี่รถใหม่พี่เป็นไงน้อง สวยเปล่ารถใหม่พี่อ่ะเห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ยรถใหม่พี่นะน้องเนี่ย ส่วนมากจะเป็นคนต่างประเทศนะครับที่เล่น ในเกมนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปแต่งรถกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้รถของเราก็มาจอดอยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไง โอ้โห 500,000 กว่าบาทกูหายไปเลยนะครับ เงิน 500,000 นี่ก็ประมาณ 50 นาทีได้นะครับ ในการฟาร์มนะครับผม แต่ก็ถือว่าแลกมากับความคุ้มนะครับผม นี่อันนี้รถเดิมๆนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะครับรถเดิมๆก็นี่ครับไฟเลี้ยวก็ยังอยู่ตรงกระจกนะครับผม แล้วก็ได้มาเป็นโช้คทองนะครับ โช้คทอง แข็งทองนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้คือมันสวยนะครับ ผมคิดว่า CBR 1000โฉมนี้ก็สวยเหมือนกันนะ คือแบบมันดูใหญ่ๆดีอะ แต่ผมก็ยังชอบตัวเก่ามากกว่านะครับ ไม่รู้ดิ ตัวเก่ามันสวยกว่านะสำหรับผมอะ เรามาเทียบกับเจ้า S1000 นะครับ S1000 ก็ อันดับหนึ่งในใจของผมอยู่แล้วแหละนะครับผม มาเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ กดแต่งยังไงวะ กดตัว B หรือเปล่า โอเคนะครับ ตัว B แต่งนะผม เราจะแต่งเป็นของแต่งก่อนนะครับ ไหนดูซิว่ามีอะไรให้พี่แต่งบ้างครับ อันนี้เป็นชิวนะครับ อุ้ย มีหน้าคาร์บอนด้วยยิดเข้โคตรเท่แล้วว่ะ หน้าคาร์บอน 5,000 นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว หน้าคาร์บอน 5,000 นะครับ ก็ราคาไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะ มันไม่ต่างกันนะครับ กับหน้าเดิมแล้วก็หน้าคาร์บอนนะ ผมเอาหน้าคาร์บอนเลยก็แล้วกัน แต่งเต็มไปเลยนะครับ จัดเต็มไปเลย อันนี้เป็นบังโคลนคาร์บอนนะผม บังโคลนหน้าคาร์บอน ผมว่าอันนี้สวยกว่านะ ผมว่าอันนี้สวยกว่านะครับ จัดไปเลยบังโคลนคาร์บอน โอ้โห เงินกู ลดฮวบเลยนะครับ ต่อมาเป็นอะไร โอ้โห เป็นลายคาร์บอนทั้งคันนะครับผม คาร์บอนทั้งคันเอาไหม ผมว่ามันจะตัดกับสีเดิมนะครับ ผมว่าเอาเป็น สีเดิมดีกว่านะ ถ้ามันคาร์บอนทั้งคันไปมันจะยังไงยังไงอยู่นะ เอาเป็นว่าผมแต่งเต็มเลยก็แล้วกันนะคลิปนี้เป็นคาร์บอนแม่งทั้งคันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแต่งลายทีหลัง อันนี้คืออะไร อันนี้คือเหมือนกับเป็นแฟริ่งข้างนะครับผม โอ้โห คาร์บอน คาร์บอนทั้งคันจัดไปดิครับ ระดับเสียแล้วน้อง อันนี้เป็นล้อแม็กนะ ล้อแม็กผมว่าเอาเป็น สีดำมันจะ เอาเป็นดำทั้งคันเลยก็แล้วกันนะครับ ลุงที่กลัวสีดำตั้งแต่แรกก็ดี ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรเป็นคาร์บอนนะครับ อันนี้คืออะไร ครอบสวิงอาร์มนะครับผม ครอบสวิงอาร์ม เอาเป็นคาร์บอนไปเลย 1,000 กว่าบาท <laughs> ต่อมาเป็นอะไร ถอดกระจกออกสิครับ สายแว้นมันต้องถอดออกอยู่แล้ว ต่อมาเป็นอะไรอีก อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ท่อ มีท่อปลายยาวครับเป็นท่อคู่ รู้สึกว่าเกมนี้เขาจะทำแบบเน้นเป็นท่อคู่ซะมากกว่านะ อยากได้แบบเป็นทรงกระป๋อง SC อะไรประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ทำมานะครับ ปลายคาร์บอน แต่ผมว่าท่อตัวนี้สวยนะ แต่ถ้ามันเป็นปลายคาร์บอนมันน่าจะเข้ากับรถมากกว่านะ โอ้โห ราคาท่อ10,000 กว่าบาทเจ็ดเค เป็นท่อคู่ไหม ผมว่าท่อคู่มันไม่ค่อยสวยนะ ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับแต่ว่าท่อคู่มันเป็นคาร์บอนดิ ผมว่าจัดท่อคู่ไปเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อให้มันเข้ากับตัวรถนะครับเข้ากับสีรถ คลิปนี้บอกเลยคาร์บอนทั้งคันนะครับ อันนี้เป็น ป้ายทะเบียนนะครับไม่รู้ถอดได้หรือเปล่าโอเคถอดไม่ได้นะ แต่ว่าเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันไม่ต้องติดหรอกไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะเจ็บจี๊ดนะครับเจ็บจี๊ดเลยนะครับผม โอเค อะไรวะเนี่ย mission อะไรไม่รู้ผ่านนะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ sound เหรอ อย่าบอกนะว่ามีเสียงให้เลือกด้วย ไม่รู้เหมือนกันเลือกอันสุดท้ายไว้ก่อน อันนี้เรามาจัด item ของแต่งนะครับ item อันนี้คนละอันกับของแต่งนะ อันนี้เป็น item นะผม โอ้โหเฟืองเกียร์ไม่มีสักอันเลย ต้องเอาไปเล่นก่อนนะครับมันถึงจะมีของให้ โอเคเราใส่อันที่เรามีนะครับผม ประมาณนี้เฮ้ยก็ถือว่าสวยอยู่นะ คาร์บอนทั้งคันนะครับ แต่ว่าเรามาดูลายหน่อยดิมีลายอะไรให้เราบ้างนะครับ เอาเป็น top 100นี่ก็แล้วกัน โอ้โหคาร์บอนแม่งไม่มีลายเลยนะครับ โหดเกินคาร์บอนไม่มีลายเลยนะครับ โอเคช่างมัน นี่เป็นไงทุกคน คาร์บอนทั้งคันนะครับ โอ้โหโคตรสวยอะ สวยเกิน ถ้ามันถอดป้ายทะเบียนออกได้คือแบบสวยสวยแบบเต็มร้อยเลยแหละนะครับ อันนี้คือ คาร์บอนทั้งคันนะครับสุดเกินนะครับ ไม่รู้ว่าชาตินี้ผมจะมีปัญญาขี่แบบรถคาร์บอนทั้งคันแบบนี้หรือเปล่านะนี่เดี๋ยวให้ดูตรงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นไง สตาร์ทให้ฟังเสียง โอ้โห เสียงโคตรแน่นเลยอ่ะ ไล่รอบก่อน โอ้โห สุดจริงครับทุกคนสุดจริงคลิปนี้บอกเลย นี่ สุดจริงนะครับ ตัวรถแบบทำออกมาได้สวยมากไปเดี๋ยวเราไปขี่กันดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเอาไปขี่กันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว จะคล่อมทำไมวะ เอาไปขี่หน่อย เอาไปแว้นหน่อยนะครับผม นี่เป็นไง เดี๋ยวให้ดูตัวรถก่อน นี่นะครับเป็นไง โคตรสวยนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อก่อน โอ้โหท่อยิงด้วย โอ้โหเป็นไงเป็นไงสุดจัดนะครับ ก่อนไปเราขอเบิร์นยางก่อนนะครับผม เปิดหน้ายางเปิดหน้ายางเขาเรียกว่าเปิดหน้ายางนะครับ โอ้โหพุ่งพุ่งพุ่งโอ้โหโหดเกิน ป่ะเดี๋ยวผมให้ดูมุมมองนี้นะครับ โอ้สุดจัดเลยอะคาร์บอนทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปขี่ทางนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่ารถเยอะหรือเปล่า โอ้โหเสียงแบบ มันได้อะเสียงมันได้อะทุกคน เสียงควิกชิปเป็นไง บิดมันว่ะ บิดโคตรมันเลยนะครับ โอเคข้างหน้าเราต้องวนรถนะครับผม ผมว่าจะลองยกดูนะไม่รู้ว่าจะยกได้หรือเปล่า โอ้โห เลยเลนเลยเลน รถเยอะจังวะ รถโคตรเยอะเลย มาทางข้างหน้านี่มันคืออะไรวะ น่าจะเป็น ภารกิจอะไรไม่รู้นะให้เราทำ แต่เราไม่สนนะครับตอนนี้ เราเอารถมาลองก่อน โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเกียร์หนึ่งกันว่าได้เท่าไหร่นะ เฮ้ย รถเยอะว่ะ เกียร์1 120นะครับ H2 เกียร์หนึ่งได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้ ผมจำไม่ได้นะเอ้ยโอ้โหหลุด <laughs> ชนเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรเกมนี้รถเราไม่พังนะครับ ไหนมาลองยกหน่อยดิ ไม่ขึ้นว่ะ <laughs> ยกไม่ขึ้นว่ะ นี่ขนาดยกเกียร์หนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหงาย เกือบหงายเกือบหงาย ได้อยู่นะครับยกเกียร์หนึ่ง โอ้โหโอ้โห ถนนอะไรวะเนี่ยแม่งเป็นวงเวียน เดี๋ยวผมขอหาที่ยกยาวๆหน่อยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ที่ยกยาวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองยกกัน เปิดคันเร่งทีแบบพุ่งเลยอะ ไปครับไปครับอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เป็นไง ยกแบบโอ้โหยกได้ไงวะกู <laughs> ยกแบบนี้นี่เราไปอยู่สายบันเทิงได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับรถข้างหน้านี้น่าจะได้อยู่นะ คลิปนี้อาจจะมีแบบเวียนหัวหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ยใครมาชนท้ายผมวะ โอ้โหเลี้ยงไม่ได้ว่ะ อุ้ยเกือบหงาย เกือบหงายไปแล้ว รถมันเยอะไปว่ะ เติมคันเร่งแรงไปหน่อยเมื่อกี้เกือบหงายละ มันว่ะขับโคตรมันเลย โอเคเดี๋ยวให้ดูมุมมองนี้บ้าง ไงโคตรสวยครับ เบิร์นยางก่อนเบิร์นยางก่อน สับโดด เนี่ยดูดิไฟท้ายไม่ออกครับ ไฟท้ายกับไฟข้างหน้าไม่ออกนะ โอเคเปลี่ยนมุมมองดีกว่า มุมมองนี้มันกว่า ต่อเกียร์ไม่ได้ อุ้ยรถมันเยอะว่ะ อยากจะปิดรถมากเลยตอนนี้ ว่ามันเยอะเกิน ดิฟโชว์ดิฟโชว์ มอไซค์ดิฟนะครับ ลองกระแทกคันเร่งดิ ไม่ขึ้น ไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ ได้แค่5เกียร์ครับผม มันจัดเลย มันจัดเลยนะครับ รอบตัดรอบตัด เป็นไง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> เกือบชนช้าง